สวัสดีชาวสิงห์ค่ะ ดวงความรักประจำวันที่ สิบเอ็ด มกราคม คุณได้ หก ถ้วยกลับหัว ส่วนเขาได้ Ace of Wands นะคะ อ่าวันนี้คนมีคู่นะคะ ระวังปัญหาเก่าๆ จะเข้ามาทำให้เราไม่สบายใจได้นะคะ อาจจะเป็นเรื่องของการงานการเงินก็ได้ แล้วก็อาจจะเป็นเรื่องของความสัมพันธ์โดยตรงก็ได้นะ แฟนได้ Ace of Wands เป็นไพ่ดีนะคะ วันนี้เขามี passion นะคะก็มีความคิดที่เริ่มสร้างสรรค์ที่จะทำอะไรใหม่ๆให้ชีวิตก้าวหน้า แล้วก็อาจจะได้รับข่าวดีหรือว่าโอกาสดีๆด้วยนะคะ ก็เป็นพลังงานบวกที่จะเข้ามาเนาะ ส่วนเรื่องความสัมพันธ์เมย์มองว่าถ้าคุณมีปัญหากันนะคะ แฟนเนี่ยพร้อมที่จะเอ่อเปิดอกคุยแล้วก็เริ่มต้นใหม่เสมอนะคะ ไม่ว่าปัญหาจะหนักเบาแค่ไหนนะ มีพลังงาน Children นะคะ ชัดเจนนะคะ อย่างที่เมย์บอกว่าจะมีการให้โอกาสกันใหม่ ถ้าใครที่มีปัญหากัน communicate clearly ก็คือการสื่อสารกันนะคะ การเปิดอกคุยกัน ก็จะทำให้เคลียร์ปัญหาได้ ส่วนคนโสดสนิทในวันนี้ตัวคุณเนี่ยนะคะ อาจจะยังไม่ได้พร้อมที่จะมีความสัมพันธ์ เพราะว่าวันนี้อาจจะมีเรื่องต้องแก้ไขอย่างที่เมย์บอกปัญหาเก่าๆวนกลับเข้ามาให้ปวดหัวนะ แต่ว่าคุณนะมีโอกาสจะได้เจอคนที่เขามี passion นะคะ ต่อคุณอย่างมาก เขาจะเป็นฝ่ายรุกนะคะ ยังไงถ้าเกิดว่าเราไม่ได้มีอะไรที่หนักเกินไปก็ลองเปิดใจดูได้นะคะ